ทางโรงพยาบาลจุฬารัตน์ขอต้อนรับปีมังกรด้วยการแนะนำคำศัพท์ภาษาจีนง่ายๆที่ใช้ในโรงพยาบาล จะมีคำอะไรบ้างนั้น เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แน่นอนค่ะคำแรกเลยที่เราจะต้องรู้ก่อนคือคำว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาล ภาษาจีนใช้คำว่า医院医院แล้วคนที่เดินทางมาโรงพยาบาลจะต้องเป็นคนที่ไม่สบาย เป็นผู้ป่วย ผู้ป่วยภาษาจีนเรียกว่าปิ้งเหรินปิ้งเหรินแต่ก่อนจะถึงโรงพยาบาล คนไข้บางคนอาจจะเดินทางมาเองไม่ไหว จึงต้องเรียกรถพยาบาลให้ไปรับถึงบ้าน รถพยาบาล ภาษาจีนใช้คำว่าจิ้วฮู้เชอ จิ้วฮู้เชอ แล้วเมื่อมาถึงโรงพยาบาลแล้ว เราจะต้องไปเจอใครกันนะ ตามมาดูกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณพยาบาล
สวัสดีค่ะ
คุณพยาบาลพอจะทราบไหมคะว่าคำว่าพยาบาลภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
แน่นอนค่ะคำว่าพยาบาลในภาษาจีนเราจะใช้คำว่า护士护士ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เมื่อมาพบคุณพยาบาลแล้วดิฉันขอพบบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอรู้ไหมคะว่าคำว่าหมอภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าอะไรคะ
อีเชิง อีเชิง แล้ววันนี้มาพบหมอเนี่ยมีอะไรไม่สบายไหมครับ
มีค่ะ ก็เลยอยากจะให้หมอเนี่ยช่วยตรวจดูอาการหน่อยอะค่ะ แล้วคำว่าตรวจเนี่ยภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
เจียนฉา เจียนฉา เดี๋ยวสักพักถ้าตรวจเสร็จเนี่ยเชิญไปรับยาข้างนอกได้เลยนะครับ
ค่ะ งั้นเราไปรับยากันต่อเลยนะคะ ตรวจเสร็จแล้วเราก็มารับยากันที่นี่นะคะ ที่นี่คือห้องจ่ายยาค่ะ ห้องจ่ายยาภาษาจีนเรียกว่า เย่าฝาง เย่าฝาง รับยาเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านได้เลยค่ะ เนื่องในเทศกาลวันตรุษจีนปีมังกรนี้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง身体健康และมีความสุขในวันปีใหม่新年快乐มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ